เอ๋ทำอะไรเอ๋
ทำ
ทำรถแล้ว
ซ่อมอะไรคะ
เปลี่ยนโปรเคนฝาสูบใหม่ เป็นฝาสูบขาด กำลังประกอบอยู่ ใกล้เสร็จแล้ว เป็นใหม่
รถสิบล้อ
เปลี่ยน2 วัน หรือ1 วันประกอบ1 วัน
อือฮึ เป็นสิบล้อรากดิน ผู้คุมงานนะเจ๊แค่ไหนผู้คุมงานนะโอ้ยผู้คุมงานตรวจงาน ตรวจงานเหรอคะ ตรวจงานเหรอ